มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เราเราเราเกิดความสนใจเอ้ยเราจะตรวจสอบฐานข้อมูลจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยในส่วนของกระทรวงท่องเที่ยวของกีฬาในช่วงปีห้าเจ็ดเนี่ยปรากฏว่ามันมีบริษัทบริษัทหนึ่งเข้าเป็นคู่สัญญาเนี่ยร้อยกว่าสัญญาจัดซื้อเครื่องเล่นเครื่องออกกำลังกำลังกายของอปทนะวงเงินสี่ร้อยล้านบาทแค่บริษัทเดียวนะ ที่โครงการนี้เนี่ยก็มีการแปรยติมาจัดซื้อเครื่องเล่นกับเครื่องออกกำลังกายเป็นหลักพันล้านบาทเราเห็นว่าละเฮ้ยแค่บริษัทนี้มันมีความเชื่อมโยงกันคือนอกจากได้งานของก่อสร้างของอปทด้วยเนี่ยก็จะมาได้งานของการท่องเที่ยวด้วยเราก็เข้าไปตรวจสอบเราก็ได้ข้อเท็จจริงซึ่งเป็นโมเดลเดียวกันเลยกับเรื่องฟุตซอลก็คือมันมีผลประโยชน์ลักษณะของผลประโยชน์ทับซ้อน คือ หนึ่งในบริษัทที่เป็นคู่สัญญาเป็นผู้รับเหมาเนี่ยเป็นบริษัทของภรรยาของอดีตสสคนหนึ่งเป็นคู่สัญญาด้วยได้งานประมาณห้าร้อยล้านบาทประการถัดมาข้อที่จริงประการถัดมาที่เราพบก็คือว่ากระบวนการประกวดราคาเนี่ยเข้าข่ายว่าจะมีการหัวก็คือว่ามีบริษัทเป็นเป็นบริษัทแม่เป็นเป็นคู่สัญญา และใช้บริษัทลูกหรือบริษัทเครือข่ายมาเป็นคู่เทียบ ประการถัดมาการจัดซื้อของหน่วยงานกระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยคือกรมการท่องเที่ยวและกรมพละเนี่ยที่เห็นว่ามีราคาแพงเนี่ยเราไปพบว่าเช่นสปริงโยกม้าหมุนเนี่ยเราไปเจอหลักฐานว่า เขาสั่งซื้อมาจากประเทศจีน ในราคาชุดละ สี่พัน กว่าบาทแต่เมื่อมาทำสัญญาขายให้กับหน่วยงานของกระทรวงการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยมันอัพขึ้นไปประมาณสิบเท่าสัดส่วนมันแกปมันเนี่ยประมาณสิบเท่า แต่เรื่องนี้เนี่ยหลังจากที่ตอนนั้นเรานำเสนอข่าวในช่วงปีปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะพอปีห้าแปดเนี่ยเขามีการโยกย้ายข้าราชการระดับสูงของกระทรวงการท่องเที่ยวก็คือตั้งแต่คือระดับปลัดอธิบดีสองและหนึ่งรองปลัดเนี่ยถูกคำสั่งม สี่สิบสี่ ของคุณประยุทธ์ย้ายออกจากตำแหน่งอันมันเนื่องมาจากจากเรื่องนี้เรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง เครื่องเล่นและออกกำลังกายซึ่งเป็นผลจากที่เรานำเสนอนั่นแหละครับ